นี่ค่ะทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ว่าวิธีทำเราทำยังไงค่ะง่ายๆสไตล์วาซ่าจะง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้อยากกินต้มยำกุ้งค่ะ อันนี้เป็นต้มยำเครื่องปรุงต้มยำก้อนนะเพื่อนๆ เป็นสำเร็จรูปจ้ะ มีอย่างเดียวที่ฉันจะเติมก็รากผักชีจ้ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะ พริกสดนะคะ ใส่ไปเลยจ้า วันนี้เป็นต้มยำกุ้งนะคะ เราจะใส่เห็ดไปก่อนเนาะ เพราะกุ้งเขาสุกง่ายและสุกไว ใส่เห็ดเยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ยุบ อันนี้เป็นเห็ดโคนญี่ปุ่นเนาะ เราก็เรียกเห็ดโคนญี่ปุ่น แต่ไม่รู้ว่าบ้านเราเรียกอะไรเนาะ วันนี้ไม่มีพริกแห้งพริกทอดนะคะ ดิฉันจะใส่พริกป่นลงไปหน่อย ผงนัวจ้ะ เราจะปรุงไปเลยค่ะ น้ำมะนาว2 ลูกจ้ะ น้ำปลา เพื่อนๆใส่พริกทอดก็ได้นะ จากนั้นก็ชิมก่อนเลย ว้าว แซ่บมาก เสร็จแล้วใส่กุ้งไปเลยค่ะ ใส่กำลังน้ำเดือดๆเลยจ้า ต้มยำกุ้งรสแซ่บ พอกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดไปที่หลังจ้า ผักชี เสร็จแล้วปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้มยำกุ้งของเรานะคะ แซ่บๆ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ